สวัสดีทุกท่านครับแม่ผมได้มาแล้วครับ พระสมเด็จ 7 ชั้น หลังปั๊มตาวัดรุ่นหนุนดวงนะครับ ออกวัดโพธิ์ศรีสะอาด ซึ่งเป็นวัดเก่าของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับปลุกเสกถึง 3 วาระด้วยกันนะครับสำหรับสมเด็จรุ่นนี้นะครับ วาระที่ 1 นี่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเมตตาอธิษฐานจิตให้ที่ธรรมอุทยานนะครับ วาระที่ 2 นี่ พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ วาระที่ 3 นี่ปลุกเสกที่ วัดโพธิ์ศรีสะอาดต้องบอกว่าพิธีนี้ยิ่งใหญ่มากๆครับ พระเกจิมาร่วมปลุกเสกอย่างมากมายเลยครับแม่เดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมกันครับว่าความสวยงามของพระสมเด็จรุ่นนี้เป็นยังไง แล้วก็ผมมีรายการไหนมาแบ่งปันเพื่อนๆบ้างครับเดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมกันครับ พระผงสมเด็จ 9 ชั้นหลังปั๊มตาวัดรุ่นหนุนดวง วัดโพธิ์ศรีสะอาดครับ รุ่นนี้พุทธาภิเษกถึง 3 วาระด้วยกันครับ วาระที่ 1 ได้รับความเมตตาจาก หลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่ธรรมอุทยานนะครับ วาระที่ 2 ได้รับความเมตตาจาก พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ แล้วก็วาระที่ 3 ที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดต้องบอกว่าพิธีนี้ยิ่งใหญ่มากๆครับ พระเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกมากมายครับ หลังเดิมๆสีเดิมๆนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะด้านหลังดีกว่านะ ไม่อยากปาดข้างหน้านะ นี่ครับ เดี๋ยวไปปาดเป็นรูป โดนรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับนี่ฮะ นี่ นี่ครับ มีทั้งหมด100 องค์นะครับ เดี๋ยวผมเขย่านะครับ มีหลายรายการมากๆเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขย่าไปเลย นี่ครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับเขารัดยางมานะเป็นรางวัลใหญ่นะ เดี๋ยวผมเอาออกนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เขย่าเลยครับ นี่ครับ คลุกเคล้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้แอดมินมาติดเบอร์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆมาเลือกเลขเหมือนเดิมนะนี่ครับสีเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะนี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับสีเดิมๆนะ เดี๋ยวก็ให้แอดมินมาติดหมายเลข1 ถึง 100นะครับ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมกันครับนี่ครับเขย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนี่ครับสีเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ สมเด็จรุ่นหนุนดวงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวรอแอดมินจัดเรียงสักครู่ครับ นี่ครับใบรายการนะครับก็จะมีครับ สมเด็จ 9 ชั้น เนื้อศิลาแลงฝังตะกรุดทองคำเลยนะนี่ครับนำฤกษ์ หลังปั๊มหมึกน้ำเงินครับสร้าง200องค์เท่านั้นครับ นะครับรายการที่2ก็จะเป็นสมเด็จ9ชั้นเนื้อศิลาแลงติดหน้ากากชุบทองด้วยนะ แม่นี่ครับสร้าง 1,000 นะครับ ต้องบอกว่าหลากหลายรายการมากเลยนะครับนี่ฮะ ถึง17โอ้รายการลุ้นนี่ถึงกี่รายการนะ โอ้ถึงรายการที่13นะครับนี่ฮะ พระสมเด็จ9ชั้นเนื้อหินหยกเหลืองแสงด้วยนะมีรายการพิเศษด้วยนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นแตกลายงาตอกพิเศษ โอ้แตกลายงาเยอะนะนี่ครับ ศิลาแลงก็มีนะแม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ นะครับ แอดมินจัดการเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เลข1ถึง100นะครับเดี๋ยวผม เปิดให้เพื่อนๆชม สักหนึ่งรายการเลยครับมา เอาเลขไหนดีมาเอาเลขอายุแล้วกันนะ นี่เลยครับ14 <laughs> เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ แม่อย่ารายการใหญ่เลยกัน มือดีซะด้วยผมเนี่ย รายการที่14นะเดี๋ยวเรามาชม ป๊าบ เป็นรายการที่7นะนี่ครับเขาบอกไว้เลยนะนี่ฮะพระสมเด็จ9ชั้น ฝังตะกรุดทองทิพย์1ดอกหลังปั๊มหมึกแดงนะ โอ้โหนี่ครับ แม่ รายการที่7นะ นี่ครับ นี่ครับตัวอย่างนะครับนี่ฮะเป็นฝังตะกรุดนะครับ ต่อโค้ด สอสลานะครับนี่ฮะโอ้โหนี่ครับ แม่เป็นสมเด็จแตกลายงาเลยนะ นี่ครับฝังตะกรุดทองทิพย์นะรายการที่7นะครับ โอ้ด้านหลังเป็นปั๊มยันนะโอ้โหอย่างก็วัดเกศชัยโยเลยนะ ปั๊มยันนี่ครับนี่ฮะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะนี่ครับ แม่ นี่ครับโอ้มีหมายเลขนะครับ มีหมายเลขกำกับด้านล่างครับด้วยเลเซอร์นะครับนี่ฮะ638นะแม่นี่ครับ638เป็นรายการที่7เขาจะเขียนว่านะครับ พระสมเด็จ9ชั้นเนื้อแตกลายงาฝังตะกรุดทองทิพย์1ดอกจำนวนการสร้างเนี่ย 2,800 องค์นะ แม่นี่ครับ มีเขียนบอกชัดเจนนะครับนี่ฮะนี่ครับ แม่ก็เหมือนเดิมนะครับมีเลข1ถึง100นะครับยกเว้นเลข14ที่ผม ยกเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมกันครับก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกับเต้ย ชนินทรได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม